ทำคลิปเปลี่ยนช็อตวิดีโอให้ smooth transition ไม่มึนหัว ทำยังไง กด save ไว้ก่อนแล้วไปดูกัน นี่ก็จะเป็น masking transition ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่เจใช้บ่อยแล้วก็ชอบใช้มาก แล้วเจว่ามันง่ายแล้วก็ทำให้วิดีโอเนี่ยดูมีลูกเล่นมากขึ้น ดูไม่เยอะเกินไปด้วย วิธีทำก็คือเราก็ต้องมี 2ช็อตก่อนนะ เจจะเลือกช็อตที่ 1 เป็นอันนี้ และช็อตที่ 2 เป็นอันนี้นะ สังเกตว่า movement กล้องเนี่ยจะเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันนะ และสิ่งที่ต้องมีของการเปลี่ยนช็อตนี้เลยก็คือ เราต้องมีบางอย่างตัดหน้า ไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของหรืออะไรก็ตามที่ตัดหน้ากล้องแบบเต็มๆเพื่อให้เราจะได้ไปใช้การตัดต่อเนี่ยในการทำอย่างง่ายสุดเจแนะนำเป็นอะไรที่ตรงๆ อย่างเสาก็ได้นะ แอปตัดต่อก็จะเป็นแอปชื่อดังเจ้าเดิมนะที่เคยฟรี อันดับแรกเอาไฟล์เข้ามาใส่ก่อนแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ไปที่วิดีโอที่ 2 กด Overlay เอามาไว้ข้างล่างวิดีโอที่ 1 แบบนี้ เสร็จแล้วก็เลื่อนเมนูไปขวาสุด กด Mask เจเลือกเป็นอันแรกนะ เพราะว่ามันเป็นเสาทำง่าย ปรับตัว masking ไปทางขวา ซ่อนไว้ก่อน เลื่อนแถบตรงนี้ให้ไปหน้าสุดของคลิป กดตุ่ม keyframe หนึ่งทีแล้วก็ค่อยๆเลื่อนคลิปไป มันก็จะมีเสาค่อยๆโผล่ออกมาแล้ว เจจะเลือกเป็นเสาฝั่งด้านซ้ายในการเปลี่ยนช็อตนะ แล้วตรงนี้ก็คือเราก็ค่อยๆทำไปเลย เจแนะนำว่าเอาให้ชัวร์สวยๆเลยนะทำทีละเฟรม ขยายไทม์ไลน์ให้กว้างหน่อย แล้วก็ไล่ทำทีละนิดจนจบคลิป พอทำเสร็จแล้วตัวคลิปมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมไม่ยาก ลองไปเล่นดูกันนะ